สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ เอ่อวันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมต้อนรับ เอ่อ ro เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับของ Ragnarok M Eternal Love ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้ประชาสัมพันธ์หรือแจ้งให้กับผู้เล่นทราบแล้วนะครับ เอ่อดังนั้นวันนี้หากใครเล่นเซิร์ฟจีนอยู่และยังไม่ทราบ เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ เอ่อ ro ดอท คอม นะครับ ก็ ไปเลื่อนดูข้อมูลหน้าเว็บไซต์นะครับ เลื่อนๆลงมาก็จะเจอ หน้าข่าวสาร นะครับ หน้าข่าวสารอยู่หน้าหนึ่งนะครับ ก็ให้ไปดูที่รูป เอ่อ เป็นรูปการ์ตูนเนี่ยครับ รูปภาพตรงเนี้ย นินจาขี่กบอยู่เนี่ยครับ อ่า ตรงเนี้ยเราก็คลิกเข้าไป อ่า คลิกเข้าไปก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง ในส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ เล่าเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับอาชีพนินจานะครับ ให้เราได้รับรู้ในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ขอแปลละกัน ก็จะมา เอ่อ อิงเรื่องกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ดูผ่านๆไปก่อนละกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับนินจาตัวน้อยนะครับ การผจญภัยของนินจาตัวน้อย มาถึงตรงนี้คือเราต้องเลือก คำตอบหนึ่งข้อนะครับ เป็นคำถามข้อแรกคือ ให้เราเอาเมาส์คลิกเลือก รูป เอ่อ ในสี่รูปนี้ให้เราเลือกมาหนึ่งรูปเพื่อเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะ เราก็เลือกรูป A ก็ใช้เมาส์คลิกเข้าไปนะครับ คลิกไปเลยเนี่ย แล้วก็พู่กันก็จะวงนะครับ คือเราก็ผ่านคำถามข้อแรกแล้วนะครับ เจอออกเบบี้แกล้ง <laughs> เอาไม้แทงตูด อ่ะ เมื่อเจอออกเบบี้แกล้งแล้วทีนี้คือเราเราต้องแกล้งแกล้งมันคืนอ่ะ มันก็จะมีรายละเอียดมาให้เราเลือกว่า เราควรจะ แกล้งแบบใดนะครับ อ่ะ ในส่วนของข้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เห็นสองนิ้วใช่ไหม สองนิ้วที่ชี้อยู่หน้าภาพนะครับ อ่า หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ คำตอบข้อนี้เราก็เลือกเป็นข้อ B นะครับ เราก็คลิกลงไปตรงตรง คำตอบข้อ B ตรงนี้นะครับ คือใช้นิ้วแทงจมูก นะครับ มันก็ นะ แล้วก็จะเจอพ่อออก นินจาก็ร้องไห้นะครับ เพราะว่าโดนพ่อออกไล่ตีนะครับ ไปแกล้งลูกเขา อันนี้ก็จะเป็นคำถามอีกข้อหนึ่งนะ ซึ่งจะเป็นการฝึกฝนนะครับ การฝึกฝนของนินจา รายละเอียดก็เหมือนเดิมไม่ขอแปลนะครับ ก็ไปเรื่องกิจกรรมอย่างเดียว ในส่วนตรงนี้ก็ตอบไปข้อ A นะครับ ให้ให้เลือกข้อ A ก็เรียนรู้วิชานะครับ เตรียมพร้อมกับการผจญภัยนะครับ เมื่อเรียนรู้วิชาเสร็จแล้วทีนี้ นินจาก็ต้องมีสัตว์คู่กายนะครับ สัตว์คู่กาย <laughs> มันก็จะมีกระต่าย มีแมวมาให้เลือก มีหมามาให้เลือก ตัวสุดท้ายก็จะเป็นคางคก นินจาก็เลือกคางคกเป็นสัตว์คู่กายนะครับ อ่า จากนี้คือเราก็ต้องเลือกทางเดินละว่าเราจะเดินไปทางไหนนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็เลือกทางเดินของ Angeling นะครับ เลือก Angeling ก็อ่ะอันนี้ก็กิจกรรมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ ซี เอ็ม ซี หรืออะไรมาหนึ่งคำหนึ่งประโยคก็ตรงนี้ก็ไม่แปลเหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะเมื่อเราร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกลงทะเบียนนะครับ เอาเมาส์คลิกตรงหัวตรงแถบสีขาวตรงนี้นะครับ ที่เป็น ro ตรงนี้ครับ เหมือนพลาสเตอร์ปิดแผลนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยอ่ะเราก็เลือกประเทศไทย เราก็เลือกประเทศไทยนะครับ เสิร์ชไม่ได้อ่ะเอาเมาส์เลือกประเทศไทยอ่ะแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปแล้วก็เตรียมรับ O เอ่อกดกดรับ โอ ที พี นะครับ กดรับ โอ ที พี เดี๋ยวตัว โอ ที พี อ่ะจะส่งเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์ ดังนั้นทุกคนก็ต้องเปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเอ่อดูข้อความที่ส่งเข้าเครื่องนะครับ ว่ามันเป็นตัวเลขรหัสอะไร เราก็เอามากรอกในช่องในช่องด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็กดกดข้อความด้านขวาตรงนี้สีฟ้าเพื่อรับรหัส โอ ที พี ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ก็รอมันส่งมาให้ เมื่อได้รหัส โอ ที พี แล้วเราก็กรอกนะครับ กรอกเข้าไป กรอกเข้าไปก็ กด ตรงด้านล่างนะครับ แถบสีขาวข้อความสีขาว นะครับ กด confirm ลงไป อ่ะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งว่าเราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยนะแล้วนะครับผม แล้วก็ให้รอรับ package code นะครับ คือจะเป็นโค้ดส่งเข้าเครื่องโทรศัพท์ของผู้เล่นที่ลงทะเบียนไว้ นะครับ ในวันที่หกนะครับ ในวันที่หกมกราคมนี้นะครับ ก็ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ แล้วก็นำโค้ดไปกรอกใน เว็บไซต์ของ ซี ดี คี นะครับ ro ดอท คอม แล้วก็จะได้ไอเทมพิเศษมานะครับ เป็นไอเทมต้อนรับ ro เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดไอเทมดีๆ รางวัลดีๆของ ทีมงานจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เพื่อต้อนรับ ro เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ ขอย้ำว่าอย่าลืม เพราะไม่งั้นคุณอาจจะพลาด สิ่งดีๆ หรือรางวัลดีๆ ไปก็ได้นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำอีเวนต์กิจกรรมสั้นๆนะครับเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนผู้เล่นชาวจีนได้ทราบกันนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยว ครั้งหน้าก็มาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ